สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาไปชมรถขุดรุ่นใหม่ล่าสุด Caterpillar 349 E ปี 2025 รุ่นที่อัปเกรดมาเพื่อความแข็งแกร่ง ประหยัดพลังงานและประสิทธิภาพสูงสุด ถ้าคุณกำลังมองหาเครื่องจักรหนักที่ไว้ใจได้ ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดครับ Exterior ภายนอก เริ่มจากดีไซน์ภายนอกตัวเครื่องยังคงความแข็งแรงตามสไตล์ Cat แต่เสริมด้วยวัสดุใหม่ที่เบาขึ้น แข็งแรงกว่าเดิมกระจกกันกระแทกขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มมุมมองให้ชัดเจนกว่า พร้อมไฟเลดรอบคันที่สว่างกว่ารุ่นก่อนทำงานกลางคืนได้สบายๆ Performance สมรรถนะ เครื่องยนต์ใหม่ C13B Stage V ขนาด 428 แรงม้ารองรับงานหนักได้ต่อเนื่องพร้อมระบบไฮดรอลิกอัจฉริยะเพิ่มแรงขุดและการตอบสนองที่เร็วขึ้นถึง 15%ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงน้อยลงสูงสุด 10%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าบอกเลยว่าคุ้มค่าทุกหยดน้ำมัน Interior ภายในห้องโดยสาร เข้ามาดูในห้องโดยสารกันครับภายในกว้างขวางนั่งสบายเบาะนั่งรองรับสรีระได้ดีควบคุมได้ง่ายด้วยจอยสติ๊กอิเล็กทรอนิกส์ หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่กว่าเดิมแสดงผลข้อมูลสำคัญครบครัน และยังมีระบบปรับอากาศที่เย็นเร็ว พร้อมช่องเสียบชาร์จ USB ครบทุกฟังก์ชัน Safety Feature ระบบความปลอดภัย เรื่องความปลอดภัยก็จัดเต็มมีระบบกล้องรอบคัน 360 องศาเตือนการชนล่วงหน้าและระบบบล็อกอัตโนมัติเมื่อเครื่องหยุดทำงาน นอกจากนี้ยังมีโครงสร้างห้องโดยสาร ROPS ที่ทนต่อการพลิกคว่ำและการกระแทกอย่างยอดเยี่ยม ปลอดภัยมั่นใจได้ทุกสภาพงาน Prices ราคา สำหรับราคาของ Cat 349 E ปี 2025 จะเริ่มต้นประมาณ 18-20 ล้านบาทแล้วแต่สเปคและอุปกรณ์เสริมที่เลือกติดตั้ง ถือว่าคุ้มค่ากับประสิทธิภาพและความทนทานระดับโลกที่ Caterpillar ให้มา เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Cat 349 E ปี 2025 ตัวนี้ทั้งแกร่งทั้งล้ำทั้งประหยัดตอบโจทย์งานก่อสร้างทุกประเภทแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ เราจะพาไปชมรถขุดรุ่นใหม่ล่าสุด Caterpillar 349 E ปี 2025 รุ่นที่อัปเกรดมาเพื่อความแข็งแกร่ง ประหยัดพลังงานและประสิทธิภาพสูงสุด